อ่ะสวัสดีครับ เอาถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับนี่เจ้ามาร์คทรี ร้อยยี่ นี่ให้เสียตินเขา ดูอีกรอบหนึ่งครับ ไง โอเคไหม ตาดูสิ เดี๋ยวมาดูว่าใส่เบาะไปแล้วจะโอเคไหม โอ้คือตัวนี่นะ ทำความสะอาดเรียบร้อย ใส่เบาะไปอะไรไปนี่ดูเหมือนว่าเป็นรถหน่อยนะพี่น้องนะ นี่ประกอบเสร็จเรียบร้อย อืมสงสัยจะได้กลับบ้านเราครับนี่ นี่เอาขยะลงหมดเลย นี่แบบนี้แม้มันถึงจะ น่าดูหน่อยนะครับรถนะ ใช่มารื้อจนกระจุยกระจาย เดี๋ยวได้ลองแน่ครับวันนี้ เติมน้ำเรียบร้อยยังร้อนร้อนไหม เขาสตาร์ทบ่ เช็คดูก่อนครับ ว่าน้ำดันไม่ดัน แต่สีหรือว่าภายนอก อะไรก็ น่าลุ้นครับน่าลุ้นคันนี้ เอา แม่นยัง เยอะ
ครับไปแล้ว
โอ้เปาะจึ้งเลยเนี่ยนะ
ฮะ
เออเปาะจึ้งเลยเดี๋ยนะ
ฮะ
เสียงนิ่มอยู่ เออ นี่สตาร์ทแล้วครับ เครื่องเงียบกริบครับ นี่สตาร์ทแล้วนะครับนี่ ควันไม่มีเดี๋ยวคอยมาดูว่าเราจะลอง ไอตอนลองนี่มันจะยังไง เสียงไง นิ่มไหม
ไฮลิขาด
ฮะ
ไฮลิขาด
ไฮดรอลิกขาด
นะผมมันเช็คแล้ว อันไฮดรอลิกมันขาดเลยครับ มันไม่ขึ้นหลอดเลยใช่มีไหมเอามาด้วยเลย
อืม
นี่ ที่มาใส่ <laughs> ขึ้นหลอดเลยดิ นั่นแหละ ครับครับ
นี่เสียตินเขาเช็คดูแล้วไฮดรอลิกขาด
ขาด
ไม่กล้าลองบ่ ลองยังไม่ได้ครับไฮดรอลิกขาด แต่เสียงนิ่มครับนิ่ม น้ำไงดันไหม ดูสิ วนไหม
ฮะ
น้ำวนดีไหม
บนนี้
เออ
เครื่องนิ่มอยู่ดิ
ฮะ
เครื่องนิ่มอยู่
เปิดแอร์ดูสิ
ฮะ
เปิดแอร์ดูสิ เดี๋ยวลองระบบแอร์ระบบอะไรดูก่อนครับเดี๋ยวให้เจ้าของเขาซื้อไฮดรอลิกมาเติมก่อน เพราะว่าเรายังไม่กล้าขยับรถนะครับ
ฮะ
เอใช้ได้ไหม
ได้ครับ
เอ ระบบโอเคไหมช่างคันนี้
โอเคนะ
ฮะ
ผมเอาขุดหลังบาท
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ลิกก่อนครับไม่กล้าลอง ให้ลิกมันไม่ขึ้นหลอดเลย
เปิดแอร์ดูก่อนนะ
เหลือ
ปิดตู้ไว้เลย
เย็นไหมเอ
ฮะ
เย็น
ปิดตู้เลยปิดประตูเอาไว้ก่อน
ลองน้ำ ลองน้ำแล้วก็ ตอนทำงานไป
นี่มันมี การเชื่อมเก็บตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะโอเคไหมนี่ เอาเชื่อมดีไหม แต่จุดอื่นๆก็ยังไม่หลวมนะครับนี่สลักอะไรก็ ถือว่ายังดีอยู่ แต่ช่วงล่างนี่เต็มเลยนะครับคันนี้เต็มจัดเต็ม ใบตรงใบแท็ก นี่เสียตินลองแล้วเครื่องก็ ไม่รู้มันจะโหลดไหม
ยาหมด ยาก็หมดเยอะ
น้ำยาเบิร์ดบ่
ตอนผมพุทธเสียยังเย็นอยู่
แน่ โอ้สวัสดีครับ
ไปเอาน้ำมันไฮดรอลิก
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเอาน้ำมันไฮดรอลิกแป๊บ
ครับผม นี่เจ้าของครับ มาแล้ว เอาน้ำมันไฮดรอลิกมาลองก่อน เอรู้สึกว่าน้ำยาจะหมดนะครับ มารอบนี้ดีกว่าเดิมครับนี่สตาร์ทติด นี่ภายในก็เช็ดถูให้ ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ เดี๋ยวมาดูว่าตอนเราลองจริงๆนี่มันจะเป็นยังไงครับ มันจะโหลดหรือว่าควันมันจะดำจะอะไรไหม นี่ก็กำลัง มากับเสียตินอีกรอบนึงครับนี่ แต่ช่วงล่างนี่เต็มเลยนะครับจัดเต็มครับ โอเคครับช่วงล่าง เอาดินออกล้างให้สะอาดเนี่ย โอเคครับคันนี้สีก็จะ เดิมๆครับดูแล้วสะอาดสะอ้านอยู่ กระบอกซึมอยู่สองกระบอก เนี่ยดูข้างครับ สียังสดใสอยู่ยังเดิมๆอยู่คือสภาพมักที นี่
นิ่มอยู่นะ
ฮะ แต่ตอนตอนเร่งลงควันจะออกนะ
ควัน
อ่า
ควันดำไหม
ควันดำออกออก
เยอะไหม
เยอะเลย นี่เครื่องนิ่มครับนิ่ม นี่ อ๋อขยับตัวแล้วอ๋อเบรกอยู่ไหม เดี๋ยวให้เสียตินเขาหมุนดูก่อน โอ้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อเดินครับเดินเดิน อันนี้เดินเบานะครับนี่ อ๋อ อ่ะอันนี้เราไม่ได้เร่งนะครับขอดูว่า จะมีอาการโหลดไหม อ๋อหมุนได้ อ๋อขยับตัวแล้วพี่น้อง ใบเทคใหญ่ครับเอ๊ะมันก็เดินหมุนได้ดีนะครับนี่ อันนี้ขนาดเดินเครื่องเบานะครับ เอ๊ะสงสัยจะได้กลับบ้านเราแน่นอนครับคันนี้ นี่ ยกโชว์แล้วครับเสียตินครับ เดี๋ยวใส่ไฮโดรลิกดูก็น่าจะจวด บ้านอ่ะ
เดินแรงอยู่ รูปเบาเครื่องยังบิดได้เนาะ
เออ นี่แก้วครับ
โหลดเลย ก็ ทันไหม ฮะ ทันเยอะไหม
นิดหน่อย เอวล่ะ เอวเอวอยู่ไหม
ดูอ่ะ
โอ้กระบอกรวมอยู่ครับตอนนั้น อ๋อเดี๋ยวฝากติดตามครับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ